เกมวันสิ้นโลก ตอนที่ 31 การเปิดหีบสมบัติ หลังจากทานอาหารกระป๋องง่ายๆ จางเซิงก็เปิดขวดเบียร์กระป๋อง ด้วยการจิบ เขารู้สึกว่าร่างกายของเขาสดชื่นขึ้นทันที เมื่อเขาใกล้หน้าต่าง เขามองออกไปข้างนอกที่ถนน ฝูงซอมบี้กำลังสัญจรไปมาและกรีดร้องอยู่ข้างนอก ภายใต้ราตรีอันมืดมิด ความแรงและความเร็วของพวกมันได้รับการปรับปรุงเป็นอย่างมาก จางเซิงเดินออกห่างจากหน้าต่าง เขานั่งลงบนโซฟา และหยิบเอาหีบสมบัติสองใบออกจากช่องเก็บของ เปิดหีบสมบัติแพลตินัม เมื่อฝาหีบสมบัติแพลตินัมเปิดออก หน้าไม้ก็บินออกมา ผู้ไล่ความตาย อาวุธระดับทอง เพิ่มความเสียหาย กายภาพเจาะเกราะ 10% มีโอกาส 2% ที่จะสร้างเอฟเฟกต์การระเบิดขนาดใหญ่ ต้องใช้ลูกศรพิเศษในการใช้งาน โดยไม่รีรอ จางเซิงก็เก็บมันกลับไปในช่องเก็บของชั่วคราว ถัดไปคือหีบสมบัติบอส พิชิตดันเจี้ยนระดับ 10 ซึ่งเป็นกิจกรรมหลัก แม้ว่าเขาจะเคยเปิดหีบสมบัติมาแล้วมากมาย แต่มือของจางเซิงยังคงสั่นเล็กน้อยด้วยความตื่นเต้น เมื่อเปิดออก วัตถุสามชิ้นที่ห่อหุ้มด้วยแสงสีทองก็บินออกมา ได้รับกางเกงหนังรังสีมรณะ 1 คาถาอัญเชิญอัศวินโครงกระดูก ดาบและโล่ 1 พิมพ์เขียวดวงตาแห่งดาบและเวทมนต์ 1 ชุดอุปกรณ์เหรอ เมื่อเห็นคุณลักษณะของกางเกงรังสีมรณะ ดวงตาของจางเซิงก็เบิกกว้าง เมื่อคิดว่าหีบพิชิตดันเจียนสามารถให้ชุดเซ็ตได้ ทำให้เขาประหลาดใจและมีความสุข กางเกงรังสีมรณะ เพิ่มความแข็งแกร่ง 3% เพิ่มคุณสมบัติด้านความมืด 3 ต้านทานคุณสมบัติแสง 3 สามารถสร้างเซตด้วยเข็มขัดรังสีมรณะและถุงมือรังสีมรณะ ชุดเซตรังสีมรณะ มอบออร่ารังสีมรณะ ต้านทานต่อทักษะการควบคุมทั้งหมดภายใต้ออร่า เพิ่มความเสียหายระยะประชิด 8% การอัญเชิญ undead ความมืด และเวทมนต์ได้รับความเสียหาย 8% และความเร็วในการเคลื่อนที่และการโจมตี 5% เมื่อเห็นเอฟเฟกต์ของชุดเซ็ต ความตื่นเต้นและคาดหวังก็ได้ส่องประกายขึ้นในดวงตาของจางเซิง นี่เป็นสิ่งที่เขาต้องการในขณะนี้ ต้องจัดเซตนี้ให้ครบ เมื่อกำหนดเป้าหมายแล้ว เขาวางแผนที่จะมุ่งหน้าไปยังดันเจี้ยนโรงพยาบาลร้าง ตั้งแต่เช้าของวันพรุ่งนี้ ทำให้เขาทำการฟาร์มของสำหรับชุดเซตนี้ คาถาอัญเชิญโครงกระดูก ดาบและโล่ ใช้ได้เฉพาะอาชีพ undead เวทมนต์ ความมืด และการอัญเชิญ สามารถอัญเชิญโครงกระดูก ดาบและโล่อันทรงพลัง โดยจำนวนการอัญเชิญจะปรับตามระดับของผู้อัญเชิญ อาชีพของคุณถูกตรวจพบว่าเป็นเนโครแมนเซอร์ คุณต้องการเรียนรู้ทักษะนี้ตอนนี้หรือไม่ ใช่ คุณได้เรียนรู้คาถาอัญเชิญโครงกระดูก ดาบและโล่แล้ว ตามที่จางเซิ่งคาดเดา วิธีการอัญเชิญนั้นคล้ายคลึงกับทหารโครงกระดูก แต่โครงกระดูกดาบและโล่เหล่านี้แข็งแกร่งกว่ามาก ขณะนี้เขาสามารถเรียกโครงกระดูกดาบและโล่ได้ถึง 5 ตัว พิมพ์เขียวดวงตาแห่งดาบเวทมนต์ การสร้างดวงตาแห่งดาบเวทมนต์ระดับทองต้องใช้แกนคริสตัล 200 แกน ชิ้นส่วนโลหะ 300 ชิ้น กระดูกกลายพันธุ์ 4 ชิ้น และหัวใจที่ได้รับการดัดแปลงขั้นสูงสุด 1 ชิ้น พิมพ์เขียวสำหรับดวงตาแห่งดาบเวทมนต์ดูเหมือนจะท้าทาย เนื่องจากต้องใช้วัสดุจำนวนมาก รวมถึงความจำเป็นในการฆ่ามนุษย์กลายพันธุ์ 4 ตัว และสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพิเศษ 1 ตัว อย่างไรก็ตาม เขามีวัตถุดิบเพียงพอ โดยได้รับจากกระดูกกลายพันธุ์ 20 ชิ้น จากหีบดันเจียน และหัวใจที่ได้รับการดัดแปลงขั้นสุดยอด จากการเอาชนะวิญญาณแห่งความแค้น ทำให้เขาสามารถสร้างดวงตาแห่งดาบเวทมนต์ได้ หลังจากเรียนรู้พิมพ์เขียวแล้ว เขาสามารถสร้างอาวุธได้อย่างต่อเนื่อง ตราบเท่าที่เขามีวัสดุที่เพียงพอ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ จางเซิงก็กระตือรือร้นที่จะเรียนรู้พิมพ์เขียว ดวงตาแห่งดาบเวทมนต์ และดำเนินการประดิษฐ์ดาบต่อไป ดวงตาแห่งดาบเวทมนต์ อาวุธ ระดับทองที่มีโอกาส 1% ที่จะสังหารทันทีเมื่อโดนจุดอ่อนของศัตรู มีโอกาส 8% ที่จะสร้างความเสียหาย 2 เท่าที่จุดอ่อน และโอกาส 13% ที่จะสร้างความเสียหายที่มีผลทำให้เลือดออกเป็นเวลา 20 วินาที นี่เป็นอาวุธที่ทรงพลังอย่างไม่ต้องสงสัย จางเซิ่งถือดาบสีดำพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ หลังจากเปิดหีบสมบัติแล้ว จางเซิ่งก็ตรวจดูห้องสนทนา ยังไม่มีข้อความเกี่ยวกับดันเจียน ซึ่งบ่งบอกว่าเขาอาจจะเป็นคนเดียวที่ค้นพบมันในวันนั้น เมื่อมองผ่านช่องแชท เขาสังเกตเห็นว่าการสนทนาส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับเขา นอกจากนี้เขาสังเกตเห็นว่าองค์กรต่างๆกำลังก่อตัวและรับสมัครผ่านห้องสนทนา ตัวอย่างเช่น พันธมิตรเทพีร้างแค้น วงเล็บ พันธมิตรเทพธิดาพยาบาทกำลังรับสมัคร คุณต้องการที่จะเป็นราชินีของโลกใหม่หรือไม่ คุณปรารถนาที่จะเป็นราชินีที่ทรงพลังที่ต้องการแก้แค้นผู้ชายที่ไร้ค่าหรือไม่ ถ้าอย่างนั้นมาร่วมกับเรา เฉพาะผู้หญิงเท่านั้น ผู้ชายอย่ารบกวน ข้อความนี้ถูกโพสต์โดยผู้หญิงที่ชื่อว่า เจ้ายี่ยี่ เมื่อคลิกที่อวตารของเธอจะเห็นว่าเธอสวมหน้ากากแบบครึ่งหน้า เธอเป็นนักดาบหญิงระดับ 10 พันธมิตรเทพีแห่งการล้างแค้นเหรอ ล้างแค้นกับใคร ใครๆเห็นก็ชัดเจน นั่นคือการแก้แค้นผู้ชาย แค่ชื่อก็ทำให้จางเซิ่งเข้าใจองค์กรได้ทันที แค่ได้ยินชื่อก็บอกได้เลยว่าเป็นองค์กรที่เหยียดเพศชายเป็นอย่างมาก เขารู้ว่าเขาต้องระวังหากว่าเขาเคยพบคนในองค์กรนี้ในอนาคต ด้วยความคิดนั้น เขาจึงไม่สนใจพันธมิตรเทพีแห่งการล้างแค้นอีกต่อไป องค์กรอื่นที่รับสมัครสมาชิกเรียกว่าพันธมิตรราชาวู เมื่อจางเซิ่งเห็นชื่อของบุคคลที่ส่งข้อความเขาก็ผงะไป ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากหลูหวินเปิน เมื่อเขาคลิกที่โปรไฟล์ของเขา จางเซิ่งก็เห็นว่าชายคนนี้ไปถึงระดับ 10 แล้ว นักสู้แสงศักดิ์สิทธิ์ นั่นคืออาชีพของเขา เมื่อมองดูใบหน้าของหลูหวินเปิน จางเซิ่งก็รู้สึกถึงเจตนาฆ่าที่เพิ่มขึ้น โดยไม่สนใจข้อความในห้องสนทนาที่เหลือ เขาจึงเปิดตลาด เขาวางแผนที่จะขายสินค้าบางอย่างที่เขาไม่ต้องการอีกต่อไป กระบองที่สวยงาม ขวานรบอินทรี ไม้เท้าแห่งความโลภ แส้กระดูก ระดับเงิน และอาวุธระดับทองเช่น กรงเล็บแห่งความโกรธขุ่นเคือง และหอกแห่งความขุ่นเคือง สิ่งของเหล่านี้ไม่มีประโยชน์สำหรับเขา สิ่งนี้มันก็แค่กินพื้นเท่านั้น ใครก็ตามที่เคยเล่นเกมจะรู้ดีว่า ถ้าคุณไม่ขายอุปกรณ์ในช่วงต้นเกมอย่างรวดเร็ว อุปกรณ์เหล่านี้จะมีมูลค่าลดลงอย่างมากในภายหลัง เมื่อเปิดส่วนขายอาวุธ เขารีบเหลือบมองอาวุธในตลาดอย่างรวดเร็ว พระเจ้าจอร์จ ราคาพวกนี้เป็นการปล้นเหรอ มีดสั้นทั่วไปที่ไม่ได้มีคุณสมบัติเพิ่มเติมได้ถูกขายด้วยราคา 200 แก่นคริสตัล และคันธนูโลหะ 500 แก่นคริสตัล เมื่อตรวจสอบอย่างละเอียดใกล้ชิด ไม่มีรายการอาวุธระดับเงิน นับประสาอะไรกับอาวุธระดับทอง จางเซิ่งทำได้เพียงเย้ยหยันราคาเหล่านี้ กระบองที่สวยงามมีราคาอยู่ที่ 80 แกนคริสตัล ขวานอินทรีฟ้าที่ 120 แกนคริสตัล และไม้เท้าแห่งความโลภ 100 แกนคริสตัล ทันทีที่เขาแสดงรายการทั้ง 3 รายการนี้ พวกมันก็ถูกขายไปในทันที ความเร็วในการทำธุรกรรมทำให้จางเซิ่งไม่ทันระวังตัว ในไม่ช้าเขาก็ได้แกนคริสตัล 300 อัน ขณะที่เขากำลังจะแสดงรายการอาวุธเพิ่มเติม ก็มีข้อความปรากฏขึ้น พี่ใหญ่ กรุณาเพิ่มฉันเป็นเพื่อนด้วยนะคะ ฉันต้องการที่จะซื้ออาวุธของคุณทั้งหมด ข้อความนี้มาจากผู้หญิงที่ชื่อว่าจางหงหลิง เมื่อคลิกโปรไฟล์ของเธอ จางเซิ่งก็ผงะไป เธอสวมหน้ากากครึ่งหน้าสีดำ สมาชิกของพันธมิตรเทพีแห่งการล้างแค้นเหรอ เมื่อเห็นหน้ากากบนใบหน้าของจางหลงหลิง เขาก็นึกถึงเจ้ายี่ยี่ที่สวมหน้ากากแบบเดียวกันในทันที เมื่อจางเซิ่งไม่ตอบกลับสักพัก จางหลงหลิงก็ส่งข้อความไปอีก พี่ใหญ่เกิดอะไรขึ้น จากนั้นคำขอทางการค้าก็ปรากฏขึ้น เมื่อเห็นคำขอนี้ จางเซิ่งก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย และไม่ลังเลที่จะปฏิเสธในทันที บนชั้นสองของศูนย์การค้าโลกใหม่ สถานที่แห่งนี้กลายเป็นฐานของพันธมิตรเทพธิดาแห่งการล้างแค้น เมื่อเห็นคำพูดคำขอของเธอถูกปฏิเสธ จางหงหลิงจึงกระแทกมือของเธอลงบนโต๊ะด้วยความโกรธ พลังอันแข็งแกร่งทำให้โต๊ะแตกเป็นสี่ชิ้น เสี่ยวหลิง มีอะไรผิดปกติ ผู้หญิงชุดเหลืองรีบไปถามเมื่อเห็นสิ่งนี้ หลังจากหายใจออก จางหลงหลิงก็ส่ายหัว เสี่ยวเหมยไม่มีอะไร ฉันแค่โกรธคนโง่ที่ชื่อจางเซิ่ง โอ้ อะไรนะ คุณพูดว่าจางเซิ่งเหรอ ผู้หญิงในชุดเหลืองเบิกตากว้างด้วยความประหลาดใจ ขณะที่เธอจ้องมองไปที่จางหงหลิง ตอนที่ 32 จางเซิ่งขายอาวุธ แท้จริงแล้วนั่นคือจางเซิ่ง เมื่อมองดูด้วยความประหลาดใจ จางหงหลิงก็เต็มไปด้วยคำถาม ขณะที่ผู้หญิงในชุดเหลืองสะท้อนถึงความตกใจของเธอ จางเซิ่ง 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 หลังจากพูดชื่อของเขาซ้ำไปซ้ำมาอยู่3 ครั้ง จางหงหลิงก็ตระหนักรู้ อาจจะเป็นจางเซิ่ง นี่เป็นการแลกเปลี่ยนความประหลาดใจซึ่งกันและกัน และเผยให้เห็นความตกใจในดวงตาของพวกเขา ตาชานะครับ ที่โรงแรมสปีด9ซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่แห่งใหม่ของพันธมิตรราชาวู ปัง ซุนเซียววูทุบโต๊ะด้วยความโกรธจนทำให้ไม้มะฮอกกานีแตกร้าวเผยให้เห็นความแตกแยกด้วยการฟาดเพียงครั้งเดียว จางโกตัน คุณเพิ่งบอกว่าคนที่ชื่อจางเซิ่งระบุอาวุธ ราคาไม่แพง3 ชิ้นในการแลกเปลี่ยน และคุณไม่สามารถซื้อมันได้สักชิ้นงั้นเหรอ ซุนเซียววูผู้โกรธแค้นทำให้จางโกตันตันสั่นขณะที่เขาตอบว่าใช่ครับนายท่าน การเก็บคนแบบนี้ไว้จะมีประโยชน์อะไร เป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรของเราอย่างแท้จริง หลู่วินเปินเยาะเย้ยจากด้านข้างโดยมุ่งเป้าไปที่จางโกตัน ไม่นายท่านอย่าฆ่าผม จางโกตันหน้าซีด ด้วยความกลัวเมื่อได้ยินคำพูดของหลู่วินเปิน และอ้อนวอนในขณะที่เขาโค้งคำนับซุนเสี่ยววูอย่างต่อเนื่อง และในไม่ช้าก็ทำให้หน้าผากของเขาเต็มไปด้วยเลือด ชายในชุดเกราะสีน้ำเงินที่ยืนอยู่ใกล้ๆขมวดคิ้วและก้าวไปข้างหน้า นายท่านจางโกตัน ได้จัดหาอาวุธมากมายให้กับพันธมิตรของเรา ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวไม่ควรฆ่าเขา ก่อนที่ซุนเซียววูจะตอบ ลู่หวินเปินก็ตะคอก หวังหลง คุณรู้ไหมว่าความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนี่มันร้ายแรงแค่ไหน หวังหลงไม่สะทกสะท้านกับคำดุของหลู่หวินเปิน และตอบโต้ว่า โอ้ งั้นก็ให้ความกระจ่างแก่พวกเราเกี่ยวกับขอบเขตของการสูญเสียนั่นสิ แม้ว่าเขาจะกลัวซุนเซียววูแต่หวังหลงก็ไม่ได้ถูกหลู่วินเปินข่มขู่ได้ง่ายๆ หลู่วินเปินตอบโต้ด้วยการเยาะเย้ย ดูเหมือนว่าคุณจะตั้งใจที่จะปกป้องจางโกตันนะ ทุกคนรู้ดีว่าเขาอยู่ภายใต้คำสั่งของคุณ ผู้ที่ไม่มีส่วนร่วมในสงครามเช่นนี้สมควรตาย หวังหลงตอบหลู่วินเปินผู้หญิงยโสอย่างเย้ยหยันว่า เมื่อพูดถึงการมีส่วนร่วมแล้ว ตัวคุณเองก็ไม่สามารถทำได้เท่าจางโกตันเลยนะ คุณจะเป็นคนที่ตายด้วยซ้ำ พูดอะไร หลู่วินเปินเต็มไปด้วยความโกรธและพุ่งเข้าหาหวังหลง ใบหน้าของซุนเซียวหวูมืดลง เมื่อเขาเห็นความโกลาหลที่อยู่ตรงหน้าเขา และด้วยการใช้ฝ่ามือฟาดอย่างแรง เขาก็ทำให้ห้องนี้เงียบลง พอ พอได้แล้ว การจ้องมองที่เย็นชาของซุนเซียวหวูทำให้ทุกคนก้มหน้าลง จางเซิงมันคงได้รับของมีค่ามากในวันนี้ จางโกตัน จับตาดูการแลกเปลี่ยนและจำเอาไว้ หากว่ามีอาวุธคุณภาพสูงปรากฏขึ้นมา ให้ซื้อมาในทันที ขอบคุณ ขอบคุณนายท่าน ขอบคุณ สำหรับความเมตตาของซุนเซียววูทำให้จางโกตันยังคงโค้งคำนับอย่างลึกซึ้งทำให้บาดแผลบนหน้าผากของเขานั้นแย่ลง เอาละพอได้แล้วไปเดี๋ยวนี้ ครับนายท่าน ขณะที่จางโกตันจากไป ซุนเซียววูก็บ่นว่า จางเซิงฉันหวังว่านายจะไม่ข้ามเส้นเกินไปนะ หลังจากนั้นไม่นาน จางโกตันก็กลับมาด้วยความตื่นตระหนก นายท่าน เรามีปัญหาร้ายแรง เสียงตะโกนดังกล่าวทำให้ซุนเซียววูและทุกคนที่อยู่ตรงนั้นตื่นตระหนก หุบปาก หลู่หวินเปินตะโกนออกมาก่อนที่ซุนเซียววูจะพูดเสียอีก เมื่อเห็นความไม่พอใจของซุนเซียววู จางโกตันก็คุกเข่าลงอย่างรวดเร็ว นายท่าน จางเซิงได้ระบุอาวุธอีก3รายการ แล้วอะไรพูดออกมา และอาวุธทั้งสามมีคุณภาพ1อันเป็นระดับเงินอีก2อันเป็นระดับทองอะไรนะ ข่าวดังกล่าวทำให้ทุกคนพูดไม่ออกด้วยความตกใจ ระดับเงินระดับทองมันหมายความว่ายังไงกัน ควรสังเกตว่าอาวุธที่อยู่ในการครอบครองของซุนเซียวบูนั้นเป็นอาวุธระดับเงินเท่านั้น รออะไรล่ะซื้อเลย นายท่านผมมีแกนคริสตัลไม่พอ จางโกตันกระซิบ แก เมื่อได้ยินคำพูดของจางโกตันซุนเซียววูก็ไม่ลังเลที่จะเข้าไปถึงการแลกเปลี่ยนโดยตรงต่อไป แท้จริงแล้วเขาเห็นอาวุธ3ชิ้นเรืองแสง พร้อมแสงอันน่าหลงไหลที่มีขายอยู่ แส้กระดูกระดับ เงิน 1,500 แกรนคริสตัล กรงเล็บแห่งความขุ่นเคืองระดับทอง 3,000 แกรนคริสตัล หอกแห่งความขุ่นเคืองระดับทอง 3,000 แกนคริสตัล สำหรับเขา เพิ่งเริ่มต้นจำนวนเหล่านี้ถือว่ามหาศาลดวงตาที่เต็มไปด้วยความโลภ ซุนเซียววูสั่งรวบรวมคริสตัลเดี๋ยวนี้ ทุกคนเข้าใจถึงความสำคัญของอาวุธเหล่านี้ต่อพันธมิตรราชาวูและตอบพร้อมกันว่าครับนายท่าน ก่อนจะหันหลังเดินออกไปด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึม ซุนเซียววูหายใจเข้าลึกๆพยายามสงบอารมณ์ของเขา เขาดึงคริสตัล 2,000 อันออกมาจากช่องเก็บของ ตอนแรกเก็บไว้สำหรับการอัปเกรดคริสตัลวิวัฒนาการของเขาเช่นเดียวกันกับพันธมิตรราชาวูทุกองค์กรใหญ่และ เล็กต่างก็แย่งชิงกันเพื่อรวบรวมแกนคริสตัล ในไม่ช้ากรงเล็บแห่งความขุ่นเคืองก็ถูกซื้อไป เมื่อเห็นแบบนี้ซุนเซียววูก็โกรธจัด เร็วเข้า หลังจากนั้นไม่นานแส้กระดูกก็ถูกซื้อไปเช่นกันบ้าเอ๋ย ซุนเซียววูสาปแช่งด้วยความหงุดหงิด เมื่อไม่มีทางเลือกอื่นเขาจึงโพสต์ข้อความในช่องภูมิภาค หอกแห่งความขุ่นเคืองอยู่ในรายการแลกเปลี่ยนของพันธมิตรราชาวูฉันแนะนำอย่าเข้ามายุ่ง แม้ว่าจะโพสต์ข้อความแต่เขารู้ดีว่ามันไม่ได้ผล เนื่องจากการแลกเปลี่ยนนี้สามารถเข้าถึงได้ทั่วทั้งโลก ในขณะที่ข้อความของเขาจะปรากฏให้เห็นเฉพาะแค่ภูมิภาคเล็กๆเท่านั้น เมื่อเห็นว่าคนของเขาไม่กลับมาซุนเซียววูจึงคลิกไปที่โปรไฟล์ของจางเซิ่งอย่างใจจดใจจ่อ เมื่อมองไปที่รูปโปรไฟล์ที่เป็นพิกเซลเขาก็กัดฟันและส่งข้อความ พี่ชาย คุณช่วยเอาหอกแห่งความขุ่นเคืองลงจากการแลกเปลี่ยนได้ไหมแล้วมาแลกเปลี่ยนเป็นการส่วนตัวกันเถอะ ท่ามกลางข้อความส่วนตัวหลายพันข้อความด้วยความอยากรู้อยากเห็นจางเซิ่งจึงเปิดอ่าน พี่ชาย คุณให้ส่วนลดฉันได้ไหม500แกนคริสตัล เมื่อเห็นข้อความ500แกนคริสตัล เมื่อเห็นข้อความ500แกนคริสตัล จางเฉิงก็เยอะเย้ยความไร้สาระของการต่อรองราคานี้ คุณลุงฉันเป็นนักเรียนคุณช่วยขายหอกแห่งความขุ่นเคืองให้ฉันในราคาถูกได้ไหมประมาณ20แกนคริสตัล จางเซิ่งเพิกเฉยต่อคำขอที่น่าหัวเราะนี้อย่างเห็นได้ชัด พี่ชาย ฉันจะส่งวิดีโอที่น่าตื่นเต้นให้คุณ คุณช่วยมอบหอกแห่งความขุ่นเคืองให้ฉันฟรีๆได้ไหม พี่ชาย ฉันจะมารับใช้คุณสัก2-3 วัน คุณช่วยมอบหอกแห่งความขุ่นเคืองให้ฉันได้ไหม เมื่อเผชิญกับคำขอที่ไร้ยางอายทั้งสองนี้ ใบหน้าของจางเซิ่งก็มืดลง แม้ว่าอย่างน้อยสองคนแรกยังเสนอแกรนคริสตัลให้บ้าง แต่สองคนก็กล้าจะขอฟรี ด้วยกล่องข้อความส่วนตัวที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จางเซิ่งจึงเลิกสนใจ ข้อเสียเพียงอย่างเดียวของการแลกเปลี่ยน คือการไม่สามารถซ่อนข้อมูลของผู้ขายได้ ซึ่งนำไปสู่การโจมตีทางข้อความจากคนทุกประเภท โดยไม่สนใจข้อความของพวกเขา จางเซิ่งจึงตัดสินใจเปลี่ยนประเภทของการขายหอกแห่งความขุ่นเคือง จากการขายโดยตรงเป็นการประมูล ตั้งแต่ราคาเสนอเริ่มต้นที่ 1,500 แกรนคริสตัล โดยแต่ละครั้งจะเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า 100 แกน เมื่อเห็นการแลกเปลี่ยนประเภทการขายหอกแห่งความขุ่นเคือง ทุกคนต่างก็สนใจและตื่นเต้นขึ้นมาในทันที จบแล้วจ้า ไว้เจอกันตอนหน้านะ บาย